สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมูจะมาทำคลิปแนะนำนะคะ ในการเอาคลิปใน YouTube นะคะ มาโพสต์ลงหน้าร้านค้าเราบน Shopee ทำยังไงนะคะ ซึ่งสำหรับในวันนี้นะคะหมูจะเอาคลิปรีวิวสินค้าที่หมูเพิ่งอัพลงใน YouTube ไปนะคะหมูจะเอาคลิปนะคะ มาแปะเพิ่มในหน้าร้านค้าของหมูนะคะ โดยที่เรานะคะจะเข้ามาที่ใน Shopee นะคะ ซึ่งอันนี้หมูจะทำผ่านทางคอมเนาะพอเราเข้ามาที่ Shopee เข้ามาที่หน้าร้านค้าใช่ไหมคะแล้วมาคลิกที่ตรงนี้เลยค่ะ Seller Center มุมบนซ้ายมือนะคะ พอเราเข้ามาที่หน้า Seller Center แล้วนะคะ ให้สังเกตด้านซ้ายมือสุดนะคะ แล้วก็ให้ไปที่เมนูร้านหัวข้อร้านค้าเราก็เลือกติ๊กการตกแต่งหน้าร้านค่ะ โดยที่พอเราเข้ามาแล้วนะคะ หมูจะรอให้ที่มันหมุนๆอยู่ตรงนี้นะคะ ให้มันแบบขึ้นอัปเดตเป็นแบบหน้าปัจจุบันนะคะ แล้วหมูก็จะรอให้มันขึ้นหน้าเต็ม พอมันขึ้นเต็มหน้าแบบนี้นะคะ เราก็จะมากดปุ่มแก้ไขการตกแต่งค่ะ ก็จะเริ่มเข้าสู่การตกแต่งหน้าร้านค้านะคะ โอเค ทีนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเวลาที่เพื่อนๆนะคะ กลับมาแก้ไขเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ เหมือนให้มันจะขึ้นภาพปกร้านค้าของเราว่าเราต้องการจะปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขไหม ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนนะคะ เราก็กดปุ่มบันทึกฉบับร่างแบบนี้ได้เลยนะคะ หมูจะเลื่อนลงไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปแรกนะคะ ที่หมูแปะไว้ แล้วก็มันจะมีอีกคลิปหนึ่งซึ่งอยู่อันสุดท้ายเลยนะคะ หมูก็จะเลื่อนลงมา อันนี้ก็คือคลิปที่2นะคะ หมูจะเลื่อนจากอันล่างสุดนะคะ หมูจะกดลูกศรข้างบนนะคะ เพื่อที่ทำการเลื่อนคลิปให้มันไปอยู่ ในตำแหน่งเดียวกันกับคลิปแรกเพื่อให้คลิปมันติดกันเลย นะคะ ทีนี้คลิปที่1กับคลิปที่2ก็ติดกันแล้วใช่ไหมคะ หมูจะทำการใส่วิดีโออันที่3ที่หมูเพิ่งรีวิวลงไปใน YouTube นะคะ หมูก็จะเอาใส่เข้ามาอยู่อัน บนของอันนี้เลย เพื่อนๆสังเกตด้านซ้ายมือนะคะซึ่งด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นเฟรมแบบวิดีโอ ซึ่งอันนี้มันเป็น 2/3 แปลว่าในหน้าร้านค้าเราใส่คลิปวิดีโอได้สูงสุดถึง3หมูใส่ไปแล้ว2นะคะ ก็จะเหลืออีกแค่คลิปเดียว การเอาเฟรมวิดีโอเข้ามานะคะ ก็คือเรากดแล้วก็ลากวางแบบนี้นะคะ ไปตรงตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการจะวางได้เลย หมูต้องการจะวางคลิปไว้บนสุดเลยนะคะ โอเค จากนั้นนะคะเราก็ ไปที่หน้า YouTube เพื่อทำการ Copy Link ได้เลยนะคะ หมูก็จะเข้ามาที่หน้า YouTube นะคะ แล้วก็จะ Copy Link นะคะ เป็นคลิปล่าสุดที่หมูรีวิวสินค้าไปเนาะ แล้วก็ Copy Link ค่ะ จากนั้นก็กลับมาที่หน้าตกแต่งร้านค้านะคะ ให้เรานะคะเอาเมาส์มาวางไว้ตรงที่เป็นรูปบวกเนาะ แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะ ลิงก์ YouTube แล้วก็คลิกไปได้เลยนะคะ กับหัวข้อลิงก์ YouTube แล้วเราก็วางลิงก์ได้เลยค่ะ เสร็จปุ๊บกดยืนยันค่ะ ตอนนี้นะคะคลิปก็มาแล้วให้เรากดบันทึกฉบับร่างอีกครั้งนะคะ เรียบร้อยตอนนี้นะคะคลิปก็อยู่บนหน้าร้านค้าแล้วนะคะหมูก็เรียงคลิปติดต่อกัน3คลิปเลยนะคะทีนี้หมูทำเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการบันทึกฉบับร่างกันนะคะ กดไปที่เดิมเลยนะคะบันทึกฉบับร่างพอบันทึกฉบับร่างเสร็จปุ๊บเราก็จะมากดเผยแพร่ค่ะแล้วก็กดปุ่มเผยแพร่ทันทีได้เลย แล้วหมูก็จะรอให้มันหมุนอันนี้นะคะจะเป็นการเผยแพร่สำเร็จในสำหรับในส่วนของแอปโทรศัพท์นะคะแต่ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนแปลงตรงนี้ทำแบบเมื่อสักครู่นี้ให้หน้าเว็บไซต์ของเราบนคอมนะคะมีการแบบเปลี่ยนแปลงมีการ add YouTube เพิ่มนะคะก็กดไปที่ใช้เป็นการตกแต่งหน้าร้านค้าในเว็บไซต์นะคะหมูก็จะเลือกเป็นแบบในเว็บไซต์ด้วยเนาะก็คือเปลี่ยนทั้งมือถือเรียกว่าอัปเดตทั้งมือถือแล้วก็ผ่านทางคอมเลยหมูก็จะรอให้มันที่มันหมุนๆอยู่ตรงนี้นะคะให้มันขึ้นเป็นหน้าร้านค้าเพื่อให้มันอัปเดตเนาะเสร็จแล้วนะคะกดเผยแพร่ไปยังร้านในเว็บไซต์กดยืนยันอีกครั้งค่ะ ตรงนี้ก็เผยแพร่เสร็จแล้วนะคะสำหรับผ่านเว็บไซต์หรือว่าผ่านทางคอมก็ใช้เวลาประมาณ15นาทีนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาที่หน้าร้านค้ากันอีกครั้งนะคะที่นี้นะคะ หมูคิดว่าตอนนี้เวลาน่าจะได้แล้วเราจะทำการ refresh หน้าจอนะคะเพื่อดูว่าที่เราอัปเดตไปเมื่อสักครู่ที่เราใส่คลิปไปคลิปมาบนหน้าร้านของเราแล้วหรือยังนะคะเมื่อแบบลูกค้าดูผ่านทางคอมเนาะ หมูก็จะทำการ refresh หน้าจอค่ะ ตอนนี้นะคะร้านค้าก็มาแล้วเรียบร้อยหมูก็จะ ทำการสไลด์ลงไปนะคะ สไลด์ลงไปเรื่อยๆเลยรู้สึกว่าคลิปจะต่อโอเคคลิปต่อจากภาพนี้นะคะคลิปที่เราเพิ่งแอดไปเมื่อสักครู่ก็มาแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเลื่อนลงมาอีกนะคะมันก็จะเป็นคลิปที่2นะคะตามที่เราเรียงลำดับไว้เลยแล้วก็คลิปที่3นะคะแล้วพอเราเลื่อนลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นสรรพคุณรายการที่หมูเรียงไว้นะคะเพื่อให้ลูกค้าแบบทราบถึงสรรพคุณจนมาถึงสินค้านะคะแปลว่าก่อนที่ลูกค้าจะมาถึงสินค้าลูกค้าจะทราบสรรพคุณสินค้าของหมูแล้วทุกชิ้นเนาะทีนี้นะคะหมูก็จะเลื่อนลงมาที่คลิปแรกหมูจะบอกว่าการเล่นคลิปหรือว่าถ้าเกิดลูกค้ามากดอยากดูสรรพคุณสามารถกดเล่นได้เลยไม่ว่าจะทางคอมหรือว่าทางมือถือนะคะโดยที่ การเล่นคลิปวิดีโอนี้จะอยู่ในหน้า Shopee อยู่ในแอป Shopee โดยที่พอเรากดเล่นไปแล้วอะ เขาอะจะไม่ได้พาเราไปที่แอป YouTube หรือว่าลิงก์หรือว่าในเว็บไซต์ YouTube ต่อนะคะมันก็จะเล่นอยู่ภายในแอป Shopee นะคะก็คือแปลว่าเราสามารถเปิดฟังแล้วก็เลื่อนลงไปดูสรรพคุณสินค้าดูรีวิวสินค้าต่างๆได้โดยที่ไม่ต้องออกจากหน้า Shopee เลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะ